พระคาถาชินบัญชร พระคาถานี้เป็นคาถาศักดิ์สิทธิ์ ตกทอดมาจากลังกา หลวงปู่โตค้นพบในคัมภีร์โบราณ และได้ดัดแปลงแต่งเติมให้ดีขึ้น เป็นเอกลักษณ์พิเศษ ผู้ใดสวดภาวนาพระคาถานี้เป็นประจำสม่ำเสมอ จะทำให้เกิดความเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ศัตรูไม่กล้ำกราย มีเมตตามหานิยม ขจัดภัยตลอดจนคุณไสยต่างๆ เพื่อให้เกิดอานุภาพยิ่งขึ้น ก่อนเจริญภาวนาให้ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ปุตตะกาโม ละเพปุตตัง ธะนะกาโม ละเพธะนัง อัตถิกาเย กายะญายะ เทวานังปิยะตังสุตตะวา อิติปิโสภะคะวา ยะมะราชาโน ท้าวเวสสุวัณโณ มะระณังสุขัง อะระหังสุคะโต นะโมพุทธายะ ชยาสนากตา พุทธาเชตวามารัง สวาหะนัง จตุสัจจาสะพังระสัง เยปิวิงสุนราสภา ตัณหังกราทะโย พุทธา อัฏฐวีสตินายกา สัพเพปฏิทิตาไมหัง มัทธเกเตมุนิสสรา สีเสปฏิทิโตไมหัง พุทโธธัมโมทวิโลจะเน สังโฆปฏิทิโตไมหัง อุเรสัพพะคุณากะโร หะทะเยเมอนุรุทโธ สารีปุตโตจะทักขิเน โกธัญโญปิฏฐิภาคัสสมิง โมคคัลลาโนจะวามะเก ทักขิเนสวเนไมหัง อาสุงอานันทราหุโล กัสสโปจะมหานาโม อุภาสุงวามะโสตะเก เกสะโตปิฏฐิภาคัสมิง สุริโยวะปะภังกะโร นิสินโนสิริสัมปันโน โสภิโตมุนิปุงคะโว กุมาระกัสสโปเถโร มเหสีจิตตวาทโก โสไมหังวะทะเนนิจจัง ปะติฏฐาสิคุณากะโร ปุณโณอังคุลิมาโล จะอุปาลีนันทสีวลี เถราปัญจะอิเมชาตา นะลาเตติละกามะมะ เสสาสีติมหาเถรา วิชิตาชินะสาวกา เอเตสีติมหาเถรา ชิตะวันโตชิโนรสา ชะลันตาสีละเตเชนะ อังคะมังเคสุสันทิตา ระตะนังปุระโตอาสิ ทักขิเนเมตะสุตตะกัง ทัชชัตคังปัจฉโตอาสิ วาเมอังคุลิมาละกัง ขันธโมระปริตตัญจะ อาตานาติยสุตตะกัง อากาเสชะทะนังอาสิ เสสาปการะสันทิตา ชินานา นาวรสังยุตตา สัตตัปปากะระลังกะตา วาตะปิตตาทะสัญชาตา พาหิรัชชตุปัทถวา อเสสาวินะยังยันตุ อนันตชินะเตสัสสา วะสะโตเมสกิจเจนะ สทาสัมพุทธปัญชะเร ชินะปัญชรมัชฌัมหิ วิหะรันตังมหิตะเล สทาปาเลนตุมัง สัพเพ เตมหาปุริสาสภา อิจเจวะมันโตสุขุตโตสุรักโข ชินานุภาเวนะ ชิตุปัทถโว ธัมมานุภาเวนะ ชิตาริสังโฆ สังฆานุภาเวนะ ชิตันตรายโย สัทธัมมานุภาวะปาลิโต จะรามิ ชินะปัญชเรติ คำแปลพระคาถาชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าและพระนราสภาทั้งหลาย ผู้ประทับนั่งแล้วบนชัยบัลลังก์ ทรงพิชิตพญามาราธิราช ผู้พรั่งพร้อมด้วยเสนาราชพาหนะแล้ว เสวยอมตะรสคือ อริยสัจธรรมทั้งสี่ประการ เป็นผู้นำสรรพสัตว์ให้ข้ามพ้นจากกิเลสและกองทุกข์ มียี่สิบแปดพระองค์ คือ พระผู้ทรงพระนามว่าตัณหังกรเป็นต้น พระพุทธเจ้าผู้จอมมุนีทั้งหมดนั้น ข้าพระพุทธเจ้าขออัญเชิญมาประดิษฐานเหนือเศียรเกล้า องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าประดิษฐานอยู่บนศีรษะ พระธรรมอยู่ที่ดวงตาทั้งสอง พระสงฆ์ผู้เป็นอากรบ่อเกิดแห่งสรรพคุณอยู่ที่อก พระอนุรุทธะอยู่ที่ใจ พระสารีบุตรอยู่เบื้องขวา พระโมคคัลลาอยู่เบื้องซ้าย พระอัญญาโกณฑัญญะอยู่เบื้องหลัง พระอานนท์กับพระราหุลอยู่หูขวา พระกัสสปะกับพระมหานามะอยู่ที่หูซ้าย มุนีผู้ประเสริฐคือพระโสภิตะผู้สมบูรณ์ด้วยสิริดั่งพระอาทิตย์ส่องแสง อยู่ที่ทุกเส้นขนตลอดร่าง ทั้งข้างหน้าและข้างหลัง พระเถระกุมารกัสสปะ ผู้แสวงบุญทรงคุณอันวิเศษ มีวาทะอันวิจิตรไพเราะอยู่ปากเป็นประจำ พระปุณณะ พระอังคุลิมาล พระอุบาลี พระนันทะ และพระสีวลี พระเถระทั้งห้านี้จงปรากฏเกิดเป็นกระแจะจุ่มเจิมที่หน้าผาก ส่วนพระอสีติมหาเถระที่เหลือผู้มีชัยและเป็นพระโอรส เป็นพระสาวกของพระพุทธเจ้าผู้ทรงชัย แต่ละองค์ล้วนรุ่งโรจน์ไพโรจน์ด้วยเดชแห่งศีลให้ดำรงอยู่ทั่วอวัยวะน้อยใหญ่ พระรัตนสูตรอยู่เบื้องหน้า พระเมตตาสูตรอยู่เบื้องขวา พระอังคุลิมาลปริตรอยู่เบื้องซ้าย พระทัชชัคคสูตรอยู่เบื้องหลัง พระขันธปริตร พระโมรปริตร และพระอาตานาติยสูตร เป็นเครื่องกางกั้นดุจหลังคาบนนภากาศ อนึ่ง พระชินเจ้าทั้งหลาย นอกจากที่ได้กล่าวมาแล้วนี้ ผู้ประกอบด้วยกำลังนานาชนิด มีศีลลาธิคุณอันมั่นคง สัตตปาการเป็นอาภรณ์มาตั้งล้อมเป็นกำแพงคุ้มครองเจ็ดชั้น ด้วยเดชานุภาพแห่งพระอนันตชินเจ้า ไม่ว่าจะทำกิจการใดๆ เมื่อข้าพระพุทธเจ้าอาศัยอยู่ในพระบัญชรแวดวงกงล้อมแห่งพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ขอโรคอุปวทุกข์ทั้งหลาย ทั้งภายนอกและภายใน อันเกิดแต่โรคร้าย คือโรคลมและโรคดีเป็นต้น เป็นสมมุติฐานจงกำจัดให้พินาศไปอย่าได้เหลือ ขอพระมหาบุรุษผู้ทรงพระคุณอันล้ำเลิศทั้งปวงนั้น จงอภิบาลข้าพระพุทธเจ้า ผู้อยู่ในภาคพื้นท่ามกลางพระชินบัญชร ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการคุ้มครอง ปกปักรักษาภายในเป็นอันดีฉะนี้แล ข้าพระพุทธเจ้าได้รับการอภิบาลด้วยคุณานุภาพแห่งสัทธรรมจึงชนะเสียได้ ซึ่งอุปวะอันตรายใดๆ ด้วยอานุภาพแห่งพระชินะพระพุทธเจ้า ชนะข้าศึกด้วยอานุภาพแห่งธรรม ชนะอันตรายทั้งปวงด้วยอานุภาพแห่งพระสงฆ์ ขอข้าพระพุทธเจ้าจงได้ปฏิบัติและรักษาดำเนินไปโดยสวัสดี เป็นนิจนิรันดร์เทอญ